เด็กนิติคนไหนนะครับที่อยากได้ประมวลกฎหมายที่เป็นขนาดเล็กนะครับเอาไว้พกพาในการท่องนะครับอย่างที่เรารู้ว่าเรียนนิติมันต้องท่องตัวบทกฎหมายใช่ไหมครับหลายๆคนเนี่ยก็จะชอบใช้ประมวลกฎหมายเล่มเล็กแบบนี้เอาไว้ใช้ในการท่องหลายๆคนนั้นก็ผมก็เป็นคนหนึ่งในนั้นเหมือนกันนะครับที่เวลาท่องตัวบทกฎหมายแล้วเวลาพกพาอย่างเงี้ยก็จะชอบเอาเล่มเล็กนะสมมติเราออกจากบ้านไปธุระข้างนอกเงี้ยผมก็จะชอบแบบหยิบเล่มเล็กแบบนี้แล้วก็ติดกระเป๋าไว้นะครับเอาไว้แบบว่าใช้ในการท่องตัวบทกฎหมายในสมัยที่เรียนอะไรเงี้ยซึ่งผมก็แนะนำทุกคนเช่นเดียวกันนะครับว่าให้มีเล่มเล็กแบบนี้นะครับติดเอาไว้เผื่อไว้ใช้ในการพกพาในการท่องได้แน่นอนว่าเล่มแบบนี้นะครับมันเอาไปใช้ในการจดอะไรไม่ได้อยู่แล้วแหละแต่ที่สำคัญคือมันเล็กมันเบาแล้วมันพกพาง่ายนะซึ่งประมวลกฎหมายที่ผมหยิบเอามาเนี่ยอันนี้จะเป็นประมวลกฎหมายของ The Justice Group ซึ่งตรงเนี้ยจะเป็นของปี หกหก นะครับซึ่งถ้าทุกคนดูในตะกร้ามุมซ้ายด้านล่างเนี่ยจะเป็นของปีล่าสุดนะครับซึ่งมีการแก้ไขสมรสเท่าเทียมเรียบร้อยแล้วนะครับทุกอย่างเป็นการอัปเดตใหม่ล่าสุดเรียบร้อยแล้วก็ทั้งหมดนี้นะครับจะมีเป็นทั้งแพ่งอาญานะครับแล้วก็วิแพ่งวิอาญานะครับมีครบหมดเลยเนาะอ่ะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับหรือถ้าทุกคนจะซื้อไปเป็นเซตนะครับก็สามารถที่จะซื้อเป็น box set แบบนี้ได้อ่ะมันก็จะได้ box set แบบนี้มาด้วยนะครับถ้าใครซื้อแบบเป็นเป็นแบบครบชุดเลยทีเดียวนะครับได้ box set แบบนี้มาก็จะค่อนข้างง่ายต่อการเก็บแล้วก็เอาไว้ตั้งที่บ้านมันก็จะสวยงามแบบนี้อ่ะอันนี้ก็ฝากไว้นะครับสำหรับประมวลกฎหมายเล่มเล็กนะครับถ้าใครต้องการนะเนี่ยเห็นไหมเล่มมันนิดเดียวเองนะครับเท่าฝ่ามือผมเนี่ยก็ถ้าใครสนใจนะครับก็สามารถที่จะสั่งซื้อได้ที่ตะกร้ามุมซ้ายด้านล่างนะครับ